อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 นะคะ ตามมาให้แล้วนะคะ กับรอกทอลลิ่งโหดโหดทองอร่ามนะคะ2 speed ในงบน่ารักน่ารักนะคะ บางคนรอเพนนะคะ ซึ่งแบบ รอเพน ตัวเกือบ 30,000 นะคะ โอ้ไม่ไหวนะ ไม่ไหว ร้องไห้กันเลยทีเดียว อันนี้สั่งมาให้ลูกค้าทางฝั่งภูเก็ตกันเยอะนะคะ นี่ตามของแต่ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ปี 2022 ใหม่ล่าสุดนะคะ มาแบบจุจุจุสายได้ 400 เมตรนะคะ body เป็นอลูมิเนียมกลึง CNC หนักแน่นหนาดุดันนะคะ CNC ก็คือเขากลึงแบบอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมเป็นก้อนเงี้ยพี่ แล้วเอาเครื่องอ่ะเจียจนออกมาเป็น body แบบนี้ รับรองว่าไม่ใช่เหล็กหล่อไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนนะคะ แขนหมุนทรงสปอร์ตนะคะ จับง่าย น็อตใหญ่นะคะ เบรกหนักแล้วก็กิ๊กเสียงรอกตัวนี้ลั่นมากๆนะคะ สีเดียวนะคะ คือสีทอง สีขายดีแน่นอนนะคะ ถือไปตรงไหนนี่ก็หล่อแบบหล่อหล่อไปเลยนะคะ เหมาะสำหรับสายทอลลิ่งเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือ body เป็นอลูมิเนียมจุดหนึ่งนะคะ ที่แบบลูกค้าเนี่ยมองหากันเยอะหนาอย่างนี้นะคะ ไม่มีบิดไม่มีอะไรแน่นอนตกยังไม่บุบเลยค่ะพี่ตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็ระบบ2 speed นะคะ2เกียร์นั่นเองสำหรับลูกค้าที่มองหารอกจุสายเยอะๆ2 speed เนี่ยเดี๋ยวนี้หายากแล้วเนาะเป็นรอกทอลลิ่งเนี่ยจะหากันเยอะนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น OMOTO Reel นะคะ S16 2 นะคะ 2 Series นะคะ นี่สเปคตามนี้เลยนะคะ CNC อลูมิเนียมกลึงนะคะ ลูกปืนสแตนเลสแน่นอนว่าทะเลแน่นอนนะคะ งานทะเล4ตลับนะคะ หายห่วงหมุนลื่นแน่นอนนะคะ จุสายสะใจนะคะ 20 ปอนด์ได้ 400 ยาร์ดนะคะ หรือว่า 0.45 ได้ 360 เมตรนะคะ รอบเกียร์2รอบเนี่ยก็คือ 4.2 ต่อ 1 กับ 1.6 ต่อ 1 นะคะ ข้อดีก็คือพอเวลาอัดปลาแบบงานทอลลิ่งอะค่ะเขาสู้มันจะเป็นเกมที่แบบ งานมันใหญ่ใช่ไหมคะ เวลาเราลากเรือเนี่ยเขาก็จะต้องการรอกที่แบบจุสายได้เยอะๆนะคะ จุสายได้เยอะๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันระดับรอก 4O นะคะพี่ ระดับรอก 4O นะคะ แต่ข้อดีที่หนูรู้สึกว่าเห็นได้ชัดจาก อย่างเพนวอร์แฟร์อย่างเงี้ย ตัวเนี้ย body เขาก็จะเจ๋งกว่านะคะ body ก็จะจัดมาแบบหล่อๆหรูๆนะคะ ในกล่องก็จะให้มาค่อนข้างครบนะคะ คือ ตัว cam lock นะคะ เอาไว้ล็อกกับคันเบ็ดนะคะ เวลาเราทอลลิ่งแล้วก็น้ำมัน ตัวถอดนะคะ ถอดรอก แล้วก็ถุงหุ้มรอกแน่มาพร้อมกับไดอะแกรมอะไรเรียบร้อยนะคะ ได้มาแค่สั่งไป10-20 ตัวนะคะ ได้มาแค่ 6-7 ตัว ก็ขายไปหลายตัวแล้ว อันนี้เราก็รีบมารีวิวให้ลูกค้านะคะ ยังได้โปรโมชั่นเดิมนะคะ จาก 7,990 บาทนะคะ บริษัทให้โปรเฉพาะร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ เหลือ 4,990 บาทนะคะ 4,990 บาท ค่าส่ง EMS ครั้งละ 50 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ดุดันมากๆนะคะ จุสายสะใจเสียงลั่นๆนะคะ อย่ารีบลงคลิปก่อนดีกว่า ลูกค้ารอกันเยอะแล้ว